10 นิ้วปุ้มๆ สั่นๆ จูโกของลุงธี ขอกราบสวัสดีมายังคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอา ที่กำลังติดตามรายการข่าวชาวบ้าน ข่าวค่ำยามแลงครับ ค่ำค่อยลอยลม แลงมื้อนี้เป็นแลงวันเสาร์ เสาร์สีม่วง เสาร์ที่ 29 นะฮะ เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ตรงกับมื้อวันขึ้น 1 ค่ำนะฮะ เดือน 5 ปีมะเส็งนะครับ มื้อนี้ 29 วันเสาร์ผ่านไปนะครับ ช่วงบรรยากาศของความตื่นเต้นของเมื่อวานก็ยังเป็นที่เล่าขานกันอยู่วันต่อไป เรื่องราวข่าวคราวส่วนใหญ่ก็สิเป็นเกี่ยวกับนะครับ ผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับ ความเสียหายต่างๆ ในเขตพื้นที่ทยอยรายงานกันเข้ามานะครับ อาจจะเป็นเก่าของเมื่อวานนี้ แต่ว่าก็เป็นใหม่ของมื้อนี้นะครับ จั่งใดก็ลุงธีก็อัปเดตตามที่เปิดพ้อเนาะนะครับ ความทุกข์ยากลำบากของคนนะ ในช่วงเขาเอิ้นว่าสภาวะแบบนี้วันต่อไป สภาพแบบนี้ก็มีต้องมีอย่างเดียวคือให้กำลังใจกันละนะครับนะ ให้กำลังใจกับผู้สูญเสีย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่นะฮะ ได้ประสบปัญหาในเหตุการณ์นี้วันต่อไป บ่แม่นแต่ประเทศเฮา ประเทศอื่นคือกัน ต่างประเทศคือกัน มนุษยชาติร่วมโลกนะครับ จั่งใดก็ส่งกำลังแรงใจไปส่งถึงกันวันต่อไปนะฮะ ก่อนที่สิไปฟังข่าวคราว ฝากกันเอาไว้กับผลิตภัณฑ์จากบริษัทพีบีอินเตอร์กรุ๊ป น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีโกนะฮะ บรรจุในกล่องสีฟ้า ฝากล่องสีทอง ยังมีมาโนวิทแคปซูลบำรุงร่างกายนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบียร์สตาร์ บำรุงสายตาครับ เลอฟ้าสำหรับสุภาพสตรี ส่วนคุณพ่อบ้านฝากไว้นำแน่ วีวันเฮิบแคปซูล กาแฟบีสตรองครับ ยาสีฟันไดตาแซน ปากสะอาดลมหายใจสดชื่นครับ สบู่ชิงหลิง มีให้เลือกกันสองสูตรครับ สูตรล้างหน้ากับสูตรถูโต บุญมาฟาสโก บุญมามิกฟอร์ด บุญมาซุปเปอร์ชัวครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์แข็งแรง ประสิทธิภาพสูง เอาไว้ฟื้นฟู ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรลมบุญครับ ทาถูนวดสูบดมในขวดเดียวนะครับ อุ่นใจแน่นอน เดินทางไกลๆ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะครับ ว่าไปไสมาไสติดตัวเอาไว้ อุ่นใจแน่นอนกับสมุนไพรลมบุญนะครับ นะ เอา จังใดก็อยากได้สินค้าโทรมาครับ 0894223471 0894223471 ครับ 0803249222 แล้วก็ 085 ครับ 647 1234 085647 1234 อยากซื้ออยากใช้อยากได้โทรมานะครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ ฝากไว้นะครับ เริ่มต้นที่การปรับแผนซ่อยเหลือ ใช้เครื่องมือหนักค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกนะครับ ปรับแผนช่วยเหลือ ใช้เครื่องมือหนักครับ ค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซากตึก 29 มีนาคม 2568 ครับ หลังใช้ความพยายามตลอดทั้งคืน เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตและกับผู้ที่ติดอยู่ในซากอาคารสำนักงาน สตง. ที่พังถล่มลงมานะครับ หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว ซึ่งอุปสรรคสำคัญคือสภาพของอาคารที่ เสี่ยงพังถล่มลงมาซ้ำ และก็แรงสั่นสะเทือนอาฟเตอร์ช็อกนะครับ ตามมา ทำให้เจ้าหน้าที่สั่งหยุดการค้นหานะชั่วคราวนะครับ เมื่อเวลาประมาณตี 5:30 นาทีที่ผ่านมานะครับ ของมื้อเช้านี้ และก็ถอนกำลังทีมค้นหาออกมาในจุดที่ปลอดภัย ล่าสุดนายเกริก เสกสรร วาสสิรินะครับ ผอ. ส่วนผู้ปฏิบัติการพิเศษนะครับ ค้นหาและกู้ภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เผยว่าจากการประเมินความเสี่ยงและก็อุปสรรคในการลงไปทำงานของทีมค้นหาอยู่ในจุดที่เลิกที่สุด และก็เสี่ยงที่สุดที่พังถล่มลงมานะ ส่วนตัวอาคารที่อยู่ติดกันนั่นก็มีโครงเหล็กนะครับ ดึงโครงสร้างอยู่ ทำให้ดึงกันลงไปนะครับ แล้วก็แผนการทำงานตอนนี้ก็คือเร่งตัดโครงเหล็กที่ยึดโยงกันในส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนแผนในการให้การช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในซากอาคารเลิก 7 เมตรนั่น ทีมค้นหาแบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วนนำกัน จำลองลักษณะภูเขาทั้งสี่ด้านนะครับ A B C D ซึ่งก็ปาอุปกรณ์การค้นหาเมื่อคืนนี้ครับ พบสัญญาณคนติดอยู่ในโซน A กับ C นะครับ มีสัญญาณชีพอยู่ 15 และอีก 15 บ่มีปฏิกิริยาตอบสนองนะ ต้องทำงานแข่งขันกับเวลาเพื่อทั้งสภาพอากาศที่ร้อน และก็ออกซิเจนที่มีอยู่ภายในนะครับ ส่วนการใส่เครื่องมือหนักครับ เพื่อซอยผ่อนแรงเจ้าหน้าที่และลดความเสี่ยงในจุดที่นะครับ คนเข้าไปบ่ได้ เบื้องต้นก็จะใช้โดรนดึงโครงสร้างนะครับ ที่กดทับจะได้ส่งคนลงไปปฏิบัติการได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยหลายขึ้นกว่าเก่า เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับกู้ภัยทุกท่านนะครับ ที่กำลังทำงานกันอย่างขะมักเขม้นครับ เพื่อให้ซอยเหลือนะครับ ผู้ที่ยังคงติดอยู่ในซากอยู่วันต่อไป หลายประเทศในเอเชียและก็ UN ครับ แสดงน้ำใจเสนอช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหวให้แก่ไทยและพม่า หลายประเทศในเอเชียแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ กับพม่าและไทยที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พร้อมทั้งเสนอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตนะครับ เฉพาะในพม่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นอย่างน้อยๆ 694 ศพนะครับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย อันวาร์ อิบราฮิม ออกแถลงการณ์บนแพลตฟอร์ม X นะครับ แสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างสุดซึ้งต่อแผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคกลางของเมียนมานะครับ หรือว่าพม่า และก็ภาคเหนือของไทย ซึ่งก็สร้างความเสียหายอย่างหนักต่อโครงสร้างพื้นฐาน โดยระบุว่าในนามของมาเลเซียครับ ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อทุกครอบครัวที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักและก็ขอภาวนาให้ผู้ได้รับบาดเจ็บผู้พลัดถิ่นได้รับความช่วยเหลือมาเลเซียยืนยันเคียงข้างเพื่อนบ้านประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างมั่นคงโดยนาย อันว่ายังได้แสดงเสนอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและแสดงความพร้อมที่จะสนับสนุนกิจการบรรเทาทุกข์ตามความจำเป็นทางด้านประธานาธิบดีอินโดนีเซียครับปราโบโว ซูเบียนโตนะครับก็ได้ แสดงความเสียใจมาต่อเมียนมานะและไทย และก็เช่นกันพร้อมกล่าวว่าอินโดนีเซียพร้อมให้การสนับสนุน ที่จำเป็นทั้งเบิดสำหรับความพยายามฟื้นฟูในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและจาการ์ตายืนหยัดเคียงข้างทั้งสองประเทศในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ส่วนเพนนี่วองในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียก็ได้แสดงความเสียใจและกล่าวว่าทางออสเตรเลียกำลังประสานงานกับพันธมิตรในภูมิภาคและองค์กรด้านมนุษยธรรมเพื่อช่วยเหลือแล้วนะนายกรัฐมนตรีอินเดียนะครับนาเรนทราโมดีได้ว่านะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขารู้สึกเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังแผ่นดินไหวในเมียนมาและไทยขอภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดีอินเดียพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และเขาก็ได้สั่งการให้หน่วยงานของอินเดียพร้อมรับมือและก็ขอให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับ MEA ประสานงานกับรัฐบาลไทยเมียนมาและไทยด้วยวันต่อไปขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของนิวซีแลนด์ครับวินสตันปีเตอร์นะครับ และกระทรวงการต่างประเทศของปากีสถานก็ได้แสดงความเสียใจกันเช่นกันโดยกระทรวงการต่างประเทศของปากีสถาน ระบุไว้ในแถลงการว่าปากีสถานรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อข่าวอันน่าเศร้าของแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงนี่เกิดขึ้นในเมียนมาไทยประเทศเพื่อนบ้านขอส่งความกำลังใจถึงทุกคนนะที่ได้รับผลกระทบและก็โศกนาฏกรรมในครั้งนี้นำเพิ่นว่าและก็ภาวนาขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บฟื้นตัวโดยเร็วส่วนนายอันโตนิโอ กูเตเรสนะครับเป็นเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า UN ก็ได้แสดงความเสียใจต่อรัฐบาลประชาชน และในภูมิภาคพร้อมกล่าวว่าเครือข่ายของสหประชาชาติในภูมิภาคกำลังระดมความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการนะโดยล่าสุดนะครับทีมสารสนเทศนะครับ สังกัดสภาบริหารแห่งรัฐของเมียนมารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ครับ694 รายบาดเจ็บ 1,670 รายนะครับแล้วก็สูญหายอีก68 รายขณะที่ในประเทศไทยของเฮาครับมีผู้เสียชีวิตอย่างหน่อย9รายแล้วและยังมีผู้สูญหาย หรือถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังอีก 101 คนนะครับ หลังจากตึกระฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในกรุงเทพฯ พังถล่มลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหวขนาด 7.7 แมกนิจูด ซึ่งก็มีศูนย์กลางอยู่ในเขตสกายของเมียนมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โดยหลังจากแรงสั่นสะเทือนครั้งแรกนะ 12 นาทีครับนะฮะ ได้เกิดอาฟเตอร์ช็อกขนาด 6.4 แมกนิจูดตามมา ตามรายงานของสำนักงานสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐนะครับ มันไหวตั้ง 12 นาทีเด้พี่น้อง มันบ่แม่นว่านาที 2 นาทีวันต่อไป ถึงได้รับความสูญเสียขนาดนี้ ขณะนี้ก็ยังมีการเฝ้าระวังกันอยู่พี่น้องครับ ก็ย้านที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันกับเมื่อวานนะครับ หลายผู้หลายคนก็ติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนของหน่วยงานที่รับผิดชอบวันต่อไปนะฮะ ไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับนะฮะ ไปเบิ่งข่าวคราวที่เกิดขึ้นบ้างนะ นอกจากแผ่นดินไหว ไปต่อที่ข่าวนี้พี่น้องครับ ทูตเมียนมาลงพื้นที่ติดตามค้นหาผู้สูญหาย ทางด้านทูตเมียนมานะครับ ลงพื้นที่ติดตามค้นหาผู้สูญหายจากตึกถล่ม 29 มีนา 2568 มื้อนี้ครับ ก็มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า มิสเตอร์ซอซอโซนะครับ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ประจำประเทศไทยนะ ลงพื้นที่พบญาติผู้สูญหายจากตึกถล่มเหตุแผ่นดินไหว ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าขอบคุณรัฐบาลไทยที่มาดูแลคนเมียนมา ส่วนที่ต้องเดินทางมามื้อนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยครับ การเจรจาติดต่อขัดข้องอย่างหลาย จนทำให้ต้องเดินทางมามื้อนี้แทน ซึ่งก็ตอนนี้ครับยังบ่สามารถบอกได้ว่ามีแรงงานเมียนมานะครับ ติดอยู่ในพื้นที่จักคน ทราบเพียงแต่ว่ามีจำนวนหลาย อีกทั้งตอนนี้เงื่อนไขต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ซีเรียสขนาดเลย จึงบ่สามารถตอบอิหยังได้หลายกว่านี้นะครับ รู้แต่เพียงว่ามี 90 คนสูญหายไป เสียชีวิตไปเจ็ด แล้วก็มีเก้าคนได้รับบาดเจ็บ โดยในจำนวนนี้มี ก็ยังบ่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นสัญชาติใดนะครับ แม่นคนเมียนมาหรือบ่ โดยตัวเองก็ขอตรวจสอบรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่ง แต่จั่งใดก็ตามครับ ทางต้องขอขอบคุณรัฐบาลไทยที่ให้การช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ย้ำว่าสามารถระบุจำนวนเมียนมาแรงงานที่สูญหายได้ แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีญาติของคนงานเดินทางเข้ามาที่ไซต์งาน เพื่อหาผู้สูญหายแล้ว เพิ่นว่าจั่งซั้น อีกเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องครับนะ เมรุพังทลาย โชคดีที่บ่มีงานศพนะครับ โชคดีที่บ่มีการจัดพิธีศพ แผ่นดินไหวทำเมรุพังทลายลงมานะครับ เมื่อวานนี้ครับ 28 มีนา 2568 นะฮะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาที่ฮู้กันดี แต่แรงสั่นสะเทือนถึงประเทศไทย โดยเฉพาะ กทม. มีอาคารถล่ม ทำให้มีผู้สูญหายเป็นจำนวนหลายนะครับ ส่วนที่วัดรัฐเสนาบดี หรือว่าวัดเกาะ ตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมืองชัยนาท ก็ได้รับผลกระทบคือกันจากแผ่นดินไหวครับ ทำให้เมรุเผาศพนะครับ ของวัดได้รับความเสียหาย จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าว พ้อว่าปล่องเมรุของวัดนะครับ พังทลายลงมา เป็นบัวซีเมนต์นะครับ ยาวตั้งถึงประมาณเมตรนี่ล่ะ เคิ่งเมตร แต่ก็เอาไว้ใช้เป็นสายล่อฟ้านะครับ รวมไปถึงปล่องช่วง ปล่องที่เป็นตาข่ายเหล็กนะครับ กันนกเข้ามานั่นล่ะนะ พังทลายลงมา ทำกระเบื้องแตกนะครับ หลายสิบแผ่นร่วงลงมาที่พื้น โชคดีที่ขณะเกิดเหตุบ่มีงานศพนะครับ และบ่มีพระมาทำความสะอาด จึงบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะ ความเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทนี่ละเพิ่นว่า ทางด้านพระมงคลนะครับ จันทิโสปันโน เจ้าอาวาสวัดเกาะ เผยว่าช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นบ่มีพระอยู่วัดครับ เพราะว่าต้องไปทำกิจธุระ พอกลับมามีญาติโยมมาบอกว่าก็ตกใจครับ ว่าเป็นหยังถึงพังลงมา แต่ก็อดคิดบ่ได้ว่าน่าจะเป็นเพราะกาลเวลา เพราะว่าเมรุสร้างมาแล้วก็ 40 ปี แผ่นดินไหวอาจเป็นตัวเร่งให้พังครืนลงมา โชคดีที่บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่ามาตายในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากมีการเผาศพมื้อนี้ก็ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนั้นเป็นช่วงเวลาเผาศพพอดีพอดี อาจจะมีผู้ใดได้รับบาดเจ็บบ้างนะครับ จากเมรุถล่มในครั้งนี้ โชคดีอีหลีพี่น้องครับ คงต้องเลื่อนการเผาศพ เร่งซ่อมในช่วงนี้ที่ยังบ่มีผู้ใดเสียชีวิต หากผู้ใดอยากสิซอยทำบุญก็นะ สร้างเมรุของวัดก็สามารถติดต่อไปที่วัดเพิ่นได้ วันต่อไปที่เจ้าอาวาสเลยนะครับ นะ ไปฮอดหม่องฮอดบ่อนสิได้เห็นนะครับ วัดรัฐเสนาบดี หรือว่าวัดเกาะ ตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมืองชัยนาทนะ ไปถามหา ผู้ใดก็สิฮู้ตัวคนชัยนาทก็ได้ แม่นบ่พี่น้องว่า ทางด้านจังหวัดเชียงใหม่นะ ที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางคือกัน เพราะอยู่ทางภาคเหนือเนาะ วัดสี่แห่งเชียงใหม่ได้รับผลกระทบ มีทั้งเบิดวัดสี่แห่งในตัวเมืองเชียงใหม่ได้รับผลกระทบแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับ มาเบิ่งครับรายละเอียดของข่าวนะฮะ ว่าเป็นจังใดแน่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ 29 มีนา 2568 สำนักงานพระพุทธศาสนา และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เจ้าพุ้นล่ะพี่น้องครับ สำรวจโบราณสถาน พ้อวัดสี่แห่งในตัวเมืองเชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว มีทั้งรอยร้าวฐานพระพุทธรูปอายุกว่า 700 ปี ทรุด ยอดฉัตรทอง เป็นยอดฉัตรทองคำหักเอียง นะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระครูวิทิตศาสนาธร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร พร้อมนายสุทธิพัฒน์พงษ์ สมคำนะครับ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมพระพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันตรวจสอบโบราณสถานตามวัดวาอารามต่างๆ หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ เขย่าทั้งเมือง มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา พ้อว่าพระธาตุเจดีย์วัดย่างกวงนะครับ ตำบลหายยา อำเภอเมือง มีรอยแตกร้าวรอบองค์พระธาตุเจดีย์หลายจุด บางจุดยาว บางจุดมองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน ส่วนยอดฉัตรทองคำครับ หักงอลงมาแล้วก็เอียงไปทางทิศตะวันตก ส่วนบริเวณฐานพระพุทธรูปองค์พระประธาน แล้วก็พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ในพระวิหารองค์พระประธาน มีอายุกว่า 700 ปี ฐานเป็นอิฐที่มีการทรุดโตลงมาเพิ่มขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัด ทางพระครูปลัดธีนวัฒน์ ญาณสิทธิ ว่าที่เจ้าอาวาสวัดย่างกวงเกรงว่าจะเกิดอันตรายครับ ซึ่งหน้าพระองค์พระประธานจะมีการสวดมนต์ไหว้พระทำวัตรทุกวัน แล้วก็ยังใช้ประกอบพิธีทางศาสนา เกรงว่าจะบ่ปลอดภัยครับ จึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ หรือว่ากรมศิลปากรเข้ามาดูแลเบิ่งแยงจักหน่อย เพิ่นว่าจังซั่น ขณะที่วัดพวกช้างนะครับ ตำบลหายยานะครับ อำเภอเมือง พบผนังพระวิหารมีฮอยแตกร้าวนะครับ เบื้องต้นบนเพดานลงมาด้านล่างทั้งเบิดสามจุดนำกัน บางจุดก็สิมีระยะห่างเกือบประมาณ 1 เซนติเมตร และก็บริเวณแก้มองค์พระประธานในพระวิหารมีรอยแตกร้าว รวมทั้งใบหูที่รอยร้าว มีรอยร้าวเช่นเดียวกัน ส่วนวัดท่าหลุก ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง เสากุฏิอายุราวกว่า 100 ปีครับ มีรอยแตกร้าว แล้วก็ปูนกระเทาะเกือบทุกต้น ส่วนวัดสันทรายต้นกอก ตำบลฟ้าฮ่าม รูปปั้นเทพพนม บนพระธาตุเจดีย์ครับ พังทลายลงมาบนพื้น ได้รับความเสียหาย ซึ่งจะได้มีการรายงานไปยังกรมศาสนา และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ให้มาดูแลเบิ่งแยงบูรณะต่อไป ใกล้เทศกาลใหญ่แล้วเด้ สงกรานต์พี่น้องครับ เนาะ ฟ้าวบูรณะนะ คนที่ได้ไปท่องไปเที่ยวหลายๆ สิได้มีเงินทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีเงินสร้างวัดวานะครับ ปฏิสังขรณ์ส่วนที่เสื่อมโทรมส่วนตัวนะครับ เอา จังใดก็เป็นกำลังใจสู้ๆ ครับ แต่ว่าลุงธีขอพักก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวสิมีรายงานกันต่อไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เบิ่งเวลาช่วงแรกเบิดแล้วนะครับ พักกินน้ำกินท่าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลุงธีกลับมาพบพ้อกับพี่น้องป้องปายในช่วงที่ 2 ข่าวชาวบ้าน ข่าวค่ำยามแลงนะครับ ประจำวันเสาร์สีม่วงนะครับ พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาพบพ้อกันในช่วงต่อไปครับ